สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ มาเก็บมัลเบอรี่ช่วงเย็นนะครับ กล้องเสียอยู่หลายวันนะ วันนี้วันเสาร์มีโอกาสไปที่ร้านหน่อยนะ ได้เอามาลองตัวใหม่มาลองหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะได้กลับมาถ่ายภาพสวยๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ดำนะ เดี๋ยวไปดูลูกที่ดำๆกันอีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้สีม่วงแล้วนะครับ ใช้ได้ละ ไม่รู้โฟกัสเป็นยังไงบ้างนะ ทดลองไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าดีเดี๋ยวก็จะได้ ถ่ายพรุ่งนี้ได้นะ เช้าๆแดดดีๆนะ จะได้กลับมาถ่ายรูปพระอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ใบเขาก็มีประโยชน์นะครับ เอาไปทำชาก็ได้ แล้วก็เอาไปทอดกรอบ เขาบอกรสชาติเหมือนสาหร่ายนะ แต่ผมก็ไม่เคยลองนะ ถ้าเพื่อนมีโอกาสก็ลองดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็รอให้เขา กลายเป็นสีม่วงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเนาะ โอเคครับ สวัสดียามเย็นที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อน สวัสดีครับ